คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ วันนี้ผมมาโฉบสาวถ้ำบ้าง เพราะว่าห่างหายจากถ้ำไปพอสมควรนะ อ่ะ แล้วก็ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ คือมันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกต เดี๋ยวนี้ผมจะซื้อค่อนข้างจะแพงขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกัน หืม โอ้ย ตกใจเลย อุ้ยโล่แม่งเต็มกระดานเลยนะตะเกีย มาแบบปุ้มแล้วหายไปเลยโอ้ยอยากได้ช็อตแบบตะกี้อีกสักช็อตอะโอ้โหแต่ค่อยๆไหลก็ได้นะเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราจบจนแบบความเร็วแสงเลยอ่ะ คือแบบซื้อ สองพัน โอ้ โอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เพื่อนๆ ผมจะบอกแบบนี้ คือถ้ำมันเปิดแบบเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าผมมากระแทกอีกแน่นอน คือแบบว่าถ้าแม่งถ้าแบบว่าแม่งเปิดแบบเปิดเปิดมาแล้วอ่ะโอ้ยยัดยัดจะยัดให้หนักเลยอ่ะเดี๋ยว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 รอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอารอบนี้ก่อน อ่ะโอเค ส่วนเรื่องกลุ่มกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ คือเราจะอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆ คือเราจะแจ้งแจ้งเวลาโบนัสไทม์ครับ พร้อมกับเกมแนะนำนะครับอ่าแล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆคนอื่นนะครับเขาสมมุติเขาไปเล่นนอกเหนือจากเกมแนะนำอย่างเงี้ยแล้วเขาแตกเงี้ยเราก็จะมาบอกกันในกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเกมไหนมันแข็งเกมไหนควรเลี่ยง เราก็คุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการ คลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้นะครับ ผมวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ส่วนวันนี้บวกมาบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามแบบนี้ผมพอแล้ว คือได้ก็ได้ก็ถอยตลอดแหละ เพื่อนๆอย่าไปดันทุลังอย่าไปอะไรให้มันดูดคืนนะ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย